สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพฤหัสที่ สิบห้า กันยายน สองพันยี่สิบสอง กัน สำหรับยูโรนะครับ เมื่อวานนี้ไม่มีtrade setup ที่ดีมากพอ เนื่องจากว่าตลาดนั้นไม่ได้ pull back ลึกมากพอ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ pull back ลึกมากพอ reward to risk ratio ก็จะมีปัญหานะครับ ซึ่งเราโฟกัสไปในการเทรด short side เป็นหลัก เนื่องจากว่า short term bias เป็น neutral bearish โอเคนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย เนื่องจากว่าตลาดเมื่อวานนี้ balancing อยู่ในกรอบแคบๆ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าตลาดนั้นได้พัก หนึ่ง วัน หลังจากที่มี directional move นะครับลงมาด้านล่าง ซึ่งอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าหากว่ายูโรนั้นยังโฮอยู่ใต้ initial resistance zone โดยเฉพาะอย่างยิ่งโฮอยู่ใต้ pre market resistance ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่หก ถึง ศูนย์ศูนย์สองสามสี่ โอกาสจะสูงมากขึ้นในวันนี้ ที่ราคานั้นจะ break low ของเมื่อวาน ลงไปสู่ five day balance low นะครับที่ initial support ซึ่งน่าจะมี reaction ไม่มากก็น้อย โดยถ้าหากว่าราคาสามารถเบรกลงไปใต้ initial support ได้อย่างไรก็แล้วแต่ ยังมี weekly balance low รออยู่ด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า short ก็จำเป็นต้องระมัดระวังเพราะ area แถวนี้ทั้งหมด buyer สามารถกลับเข้ามา active ได้ หรืออย่างน้อยที่สุดน่าจะมี reaction ควร hold short ด้วยความระมัดระวังนะครับ ในทางตรงข้าม ถ้าหากว่าราคานั้นสามารถ break pre market resistance จะเริ่มเป็นสัญญาณไม่ค่อยดีสำหรับ seller เพราะมันจะมีสิทธิ์ที่จะ break initial resistance zone ตามไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเบรกขึ้นไปได้ อาจจะต้องรอให้ราคานั้น pull back ลึกสักนิดนึง จากนั้นค่อยหา short setup ซึ่งอะไรก็แล้วแต่ด้วยความ bearishness ที่เราเห็นเมื่อวันที่ สิบสาม เนี่ย การที่ตลาดนั้น expand range ขึ้นไปด้านบน โอกาสก็จะสูงมากขึ้น ในการที่เราเห็น seller กลับเข้ามา active นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรสำหรับปอนด์ดอลลาร์เมื่อวานนี้มีtrade setup นิดหน่อยนะครับ แต่ว่า reward to risk ratio ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วเราก็จำเป็นต้องรอจนถึง U S session นู่นเลยนะครับ ตอนที่ราคานั้นขึ้นไป test initial resistance zone ของเมื่อวาน short ลงมาได้ประมาณสัก สาม R จากนั้นรออีกนิดนึง การกลับขึ้นไป test ที่ initial resistance zone รอบที่ สอง จะไม่ใช่สัญญาณที่ดีนักสำหรับ seller เพราะถ้า seller จะ active ต้อง active ตั้งแต่รอบแรก เอาราคานั้นลงไปด้านล่าง การที่ปล่อยกลับขึ้นมาที่ high เดิม เป็นสัญญาณที่ seller นั้นค่อนข้าง weak นะครับ เพราะฉะนั้นรอนิดนึง หลังจากที่เห็นราคาพยายามเบรกขึ้นไป สอง ครั้งแถวๆนี้นะครับเหนือ initial resistance zone พอเห็นแล้วนะครับว่าเบรกไม่ได้ ก็อาจจะมีโอกาส short อีกรอบหนึ่งจากนั้น target ที่เดิม ก็คือที่ pre market support นะครับ โอเค กลับมาวันนี้เนี่ย ราคานั้นยังติดอยู่ใน balancing ห้า วัน เพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามที่ราคานั้นยังติดอยู่ใต้ yesterday V P O C ใต้ initial resistance zone มีสิทธิ์สูงที่วันนี้ราคานั้นจะกลับลงไป test low ของเมื่อวาน ซึ่งแถวนี้ทั้งหมดนะครับเป็นขอบล่างของ balancing ห้า วัน เพราะฉะนั้นน่าจะมี reaction ตอน test แถวๆนี้ แต่ถึงแม้ว่าจะเบรกลงไปใต้ balancing ห้า วันนี้ ก็คล้ายๆกับยูโร ก็คือยังมี weekly balance low รออยู่ เพราะฉะนั้นถ้า short ควร hold short ด้วยความระมัดระวัง เพราะมีสิทธิ์สูงที่เราจะเห็น responsive buyer กลับเข้ามา active แถวๆนี้นะครับ ในขณะที่ด้านบน ถ้าหากว่าราคานั้นเบรกขึ้นไปใน initial resistance zone อาจจะต้องรอ อย่างไรก็แล้วแต่ด้วยความ bearish net เมื่อวันที่ สิบสาม การที่ตลาดนั้น pull back ลึกขึ้นไปด้านบนเนี่ย โอกาสก็จะสูงมากขึ้น ในการที่เราจะเห็น seller กลับเข้ามา active คล้ายๆกับยูโรนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือปอนด์ดอลลาร์สำหรับทองคำนะครับ ก็อาจจะมีtrade setup นิดหน่อย แต่ว่า reward to ratio ก็ไม่ค่อยดี โดยการ short นะครับที่ pre market resistance พอราคานั้นลงมาถึง pre market support ก็สามารถล็อก profit ได้ เพราะว่ามันเกือบที่จะจบ session ปิดวันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น hold trade ไปก็อาจจะไม่ได้อะไรมากนัก โอเค มาสู่วันนี้นะครับ จะเห็นว่า overnight session ตลาด breakdown ลงมาใต้ balancing สิบเอ็ด วัน แล้วตอนนี้ยังโฮอยู่ใต้นี้นะครับ เพราะฉะนั้น short term bias เราจะปรับเป็น bearish แต่ด้านล่างเรามี weekly balance low รออยู่ที่นี่นะครับ ที่ initial support หนึ่งหกแปดศูนย์ ถึง หนึ่งหกแปดสาม เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจับตาดู area แถวนี้นะครับไว้ให้ดี ถ้าราคานั้นลงมาถึง initial support ดูซิว่าเห็น buyer กลับเข้ามา active หรือเปล่า ถ้าหากว่าไม่มี buyer กลับเข้ามา active หรือ active แต่น้อย แล้ว break ลงไปใต้ initial support จะ confirm สถานการณ์ว่าเป็น bearish นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็มีสิทธิ์สูงที่จะ expand range ลงไปสู่ด้านล่าง การเทรด long side ในเคสนั้นถือว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับ แต่ถ้าหากว่าเห็น buyer กลับเข้ามา active แล้วเอาราคา back กลับเข้าไปใน balance สิบเอ็ด วันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า break initial range zone ขึ้นไปได้ อาจจะเห็น fail breakdown pattern ซึ่งเป็น bullish pattern นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำส่วน US สามสิบ นะครับ จะเห็นว่า overnight session ตลาดพยายามเบรกลงมานะครับ ใต้ balancing หก วัน แต่ reject back กลับเข้าไปอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนกันเลยกับทองคำเราจะดู area แถวนี้ เอาไว้ให้ดีนะครับที่ initial support สามศูนย์แปดแปดศูนย์ ถึง สามศูนย์เก้าหกหนึ่ง ถ้าลงมาที่นี่แล้วโฮไว้ได้ ไม่เบรกลงไปสักที มีโอกาสที่เราจะเห็น buyer กลับเข้ามา active เพราะยังไงก็ต้องไม่ลืมว่านี่คือ balance low เป็น good trade location สำหรับ buyer นะครับ โดยถ้าเป็นเคสนั้นมีสิทธิ์สูงที่ราคานั้นจะกลับขึ้นไปอย่างน้อยๆที่สุด เอช วี เอ็น แล้วก็ Initial Resistance Zone ถ้าเบรกขึ้นไปได้เหนือ เอช วี เอ็น เหนือ Initial Resistance Zone จะเริ่มเป็นสัญญาณที่ US สามสิบ น่าจะมีเสถียรภาพดีมากขึ้นนะครับ ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่าเบรกแล้วโฮใต้ Initial Support ก็จะเท่ากับ break Balancing หก วันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีสิทธิ์สูงนะครับ ที่จะ expand range ลงสู่ด้านล่าง การเทรด long side ในเคสนั้น จะถือว่ามีความเสี่ยงสูงมากนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ